ก็รองานคู่เธอนะ
มาก
แต่ถ้าออกงานคู่จะน่ารักกว่า
ลองงานคู่ คู่กับ lobster เหรอ
อืม
คู่กับคนนั้นที่คนก็รู้ว่าใคร
ชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้ามีครับเดือนหน้ามี ก็เป็นเป็น เป็นเพื่อนที่รู้ใจกันก็ก็ดีครับผมน่ารักดีเขาก็บอกว่าน่ารักครับก็เวลาเอาเอาจริงๆเวลาจะพูดอะไรก็ตกลงกันก่อนว่าเอ๊ะจะคุยอะไรกันยังไงดีนะ เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ว่าผมพูดฝ่ายเดียวไม่ได้ครับก็ไม่ complain นะเขาก็น่ารัก
ให้ความคิดเห็น
วันนี้ออกงานคู่อะไรคะคุณ
คู่ lobster
เห รอ
ล็อบสเตอร์ไปเลย
คู่ lobster ครับผมคู่กับกุ้งเลยวันนี้ ก็งานน่ารักครับผมก็ของแนทแล้วก็เอสกับพี่แอนทองก็ทีมงานก็จะเป็น vibe แบบ feel summer summer แล้วก็มีแบบเพื่อนเพื่อนพี่น้องในวงการเนี่ยมากันสนุกมาก
ก็รองานคู่เธอนะ
แต่ถ้าออกงานคู่จะน่ารักกว่า
ลองงานคู่ คู่กับ lobster เหรอ
อืม
คู่กับคนนั้นที่คนก็รู้ว่าใคร
ชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้ามีครับเดือนหน้ามี ก็รอรอติดตามกันครับ
summer เลยนะเดือนหน้า
summer เลย summer
คาดหวังแล้วนะ
ร้อนฉ่า
คาดหวัง
summer
เลยไหม
อะไร
ร้อนฉ่าเลยไหม
งานอะไรก่อน <laughs> ขอดูก่อน
<laughs>
แต่ว่ามีใช่ไหม
มีคนติดต่อมาเยอะใช่ไหมคะ
มีมีครับผมก็ติดต่อติดต่อมาเรื่อยๆเลยครับผมแต่ก็คือด้วยอย่างเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมี plan ไปต่างประเทศเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า ก็อาจจะอยู่ไทยน้อยหน่อยครับ
อันนี้ไปคือเอาเขาไปด้วยหรือว่าไปเหมือนงานที่แล้วที่ไปด้วยกันหรือว่ายังไง
ไปไปไปคนเดียวไปคนเดียวไปคนเดียวครับ
เป็นไงคะหลังจากเปิดตัวกระแสเป็นไงบ้างคะ
เปิดตัวอะไร <laughs> ก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันก็ก็ดีครับผมน่ารักดี
ใช่น่ารักจริง
ขอบขอบคุณครับผม
อุ๊ย
ไม่ถึง
<laughs> ขอบคุณครับ
พอได้เห็นข่าวเวลาเราออกอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะในการตอบคำถาม
ครับ
เขาพูดถึงเราพูดถึงเขาเขาว่ายังไงบ้าง
นี่เออ
ก็ เขาก็บอกว่าน่ารักครับก็เวลาเอาเอาจริงๆเวลาจะพูดอะไรก็ตกลงกันก่อนว่าเอ๊ะจะคุยอะไรกันยังไงดีนะ เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ว่าผมพูดฝ่ายเดียวไม่ได้ครับก็เลยคิดว่าก็ต้องมีการคุยกันก่อนว่าเราจะพูดอะไรได้มากถึงไหน
พอคุยกันก่อนสัมภาษณ์แล้วแล้วหลังสัมภาษณ์แล้วมีกันแบบว่าคุยกัน อีกไหมคะ
ต้องเพิ่มต้องเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่ก็น่ารักดีแค่บอกว่าน่ารักดีครับเวลาพูดอะไร
เออ
รักไหม
แสดงว่าดูทุกบทสัมภาษณ์
ก็ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนให้ดูนะ
อืม
ผมอะผมจะไม่ค่อยเช็คอะไรเท่าไหร่เขาก็เป็นคนคอยให้ดู
อ่ะ อ่ะแล้วพอเขาดูแล้วเขามี complain ยังไงกลับมาบ้างให้ความคิดเห็น
ก็ไม่ complain นะเขาก็น่ารัก เขาก็เขาก็ไว้ใจ
แล้วรักไหม นี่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 
<laughs> เอ๊ะ
อุ้ยแป๊บนึง
ทำไมกุ้งมันกุ้งมันหนีบคอ
กล้ามกุ้งติดคอแล้วเนี่ยไปโรงพยาบาล
<laughs> กุ้งมันหนีบคอแล้วโอ๊ะ
เออทำเขินทำเขิน
หรือว่าถ้าเกิดออกงานคู่อาจจะมีเผยความสัมพันธ์ที่มันดูขยับขึ้นไหมครับพี่
ก็ ก็ คิดว่าคิดว่าเคยสัมภาษณ์ไปแล้วครับ เรื่องเรื่องการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็คิดว่ามันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ในทิศทางที่ดีขึ้น
แต่ทุกวันนี้มันคือมันสบายใจสบายใจคือทั้งคู่ถูกปะ
สบายใจครับก็อยู่ด้วยแล้ว
อืม
happy
อืม อย่างนี้ทำให้
มันยิ้มได้ทุกวินาทีเลยไหมครับเวลาอยู่ข้างเขา
ชอบหรือเรา
เออ
เรา ตอนนี้เรายิ้ม
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่รู้ตัวเลย
ถามจริงๆเราเขินนะ
<laughs>
เขิน
เราเขินนะเวลา
เขินนี่ครับเขินก็ มันก็เป็นมันมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ไม่รู้เหมือนกันนะพูดแล้วจั๊กจี้
กุ้งตายแล้วมั้ง
<laughs> อีกแป๊บนึง
เออบีบกุ้ง
ถ้า
โป๊ะ
ตาแล้ว
ถ้ามันแตกตรงนี้ถ้ามันแตกตรงนี้มันจะเป็นเป็นมีม
มีโป๊ะ อ่ะงั้นงั้นเราเก็บเก็บกุ้งก่อน <laughs> เดี๋ยวกุ้งแตก
เขินไหมเวลาคนถามอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
เออ
อะไรนะเขินไหมเวลาคนถามเรื่อง
ตึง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 
ก็เขิน
ก็เขินเขินครับผมเขินแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องน่ารักที่ก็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 แชร์กันได้อะไรเงี้ย
อ่าแต่
วันนี้น่ารักเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าน่ารัก
เออวันนี้คำว่าน่ารักเยอะเหมือนกัน
เอาคำว่าน่ารักเหรอ อ๋อเหรอเดี๋ยวกลับไปเช็คก่อนว่ากี่รอบแล้ว
เพราะหลายคนมองว่าเวลาเราสัมภาษณ์นะเรามักจะเก็บอาการไม่อยู่
<laughs> ครับ ผมเหรอ
ใช่
อืมถามใครล่ะ
เคยสังเกตเคยสังเกตตัวเองไหม
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเออเออ
อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยวทำ character ก่อน
เออ
นิ่งๆ
มันไม่ทันแล้วค่ะ
เอาเหรอไม่ทันแล้ว <laughs>
อืมอืมรู้สึกไงพอคู่เรามีข่าวไปหลายคนก็ยิ้มเชียร์ก็รู้สึกว่ายิ้มไปกับเรา
นี่แฟนๆ support
ก็ก็ก็ดีใจครับผมถ้าถ้าทุกๆคนที่ได้ดูแล้วมีความสุขแล้วก็คิดว่ามันทำให้เหมือนไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ก็ขอบคุณมากๆเลย
แฟนคลับเราก็ support กันเยอะมากเลย
นี่ก็กำลัง พยายามทำแบบทำทำหน้าขรึมๆอยู่
อืม อืมอย่างคลิปน่ารักที่ทำมือกันอ่ะ
แฟนๆ support เยอะเรารู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ก็ดีใจครับผมก็ก็ก็รู้สึกว่าเหมือน เหมือนไม่ไม่ว่าเราจะขยับไปในทิศในทิศทางไหนแล้วแฟนๆให้กำลังใจก็รู้สึกว่า เขาน่ารักอะแฟนๆน่ารักมาก
คลิปเทรน
อย่างคลิปที่ทำมือเล่นกันอ่ะ
เทรน TikTok ล่าสุด
ๆทำท่าอะไรอ่ะ
เออทำมือ
อ๋อเทรน TikTok เล่น
เออ
ถ่ายมาหลาย take เหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะเราไม่ชำนาญหรือว่าเขาไม่ชิน
อันนี้อันนั้นมันเป็น take แรกก็รู้สึกว่ามันก็ดูธรรมชาติดีก็เลยลงไปครับ
ก็เลยเทคแรก
เอา take แรก <laughs> ถ่ายไปเยอะมากเลย
ถ่ายไปห้ารอบก็ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> take แรกถ่ายทำไมไม่รู้
จริงๆจริงๆใครเป็นคนที่แบบว่าอนุมัติว่าลงได้หรือว่าไม่ได้หรือว่าโอเคแล้ว
คือส่วนใหญ่อะผมจะรู้สึกว่าเหมือน เอาให้มันธรรมชาติแหละอะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากได้นู่นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอยากอยากให้มันดูเป๊ะที่สุดอะไรเงี้ยครับผมสุดท้ายผมก็ลงอันแรก
เรียวที่สุด เป๊ะ เออจริงๆลงรูปไอ้ลงคลิปเดียวกันป่ะหรือว่า
<laughs> อะไรนะ
หมายถึงคลิปคลิป
ลงคลิปด้วยกันไหม
take แรกเดียว
ไม่รู้เหมือนกันของของผมมาลงอันแรกไปของเขายังไม่ได้ลงเลยมั้ง
อ๋อ
ใช่เอ๊ะหรือว่าลงไปแล้วยังไม่ลงมั้ง
ลงเรื่อยๆไหมคะ
ก็ก็เดี๋ยวคงจะมีลงเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เออมีจะมีปล่อยแสดงว่าจะมีปล่อยคอลเลกชันมาอีก
มีคอนเทนต์หวานๆไหม เออ
คอลเลกชันอะไร
อ๋อ
เอาคลิปแบบน่ารักน่ารักอย่างงี้
<laughs> อ๋อมีมีมีครับผมก็คงแบบ เดี๋ยวไปเที่ยวไหนก็คงทำไปเรื่อย
มีแฟนคลับส่งให้เยอะไหมบอกว่าเอ้ยอยากให้คู่เราทำคอนเทนต์นี้อย่างเงี้ย
ๆไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
คือผมไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่ครับผมแต่ก็แต่ถ้าถ้าไม่ใช่แฟนๆส่งมาก็จะมีคนรอบตัวแหละ
อืม
แบบเออช่วงนี้เทรน
บิ้วอ่ะ
ทำอันนี้อยู่นะอะไรเงี้ยลองทำไหมไม่ว่าจะแบบคนเดียวสองคนสามคน
มานะ
อย่างอย่างเวลาจะทำแต่ละคอนเทนต์นี่ใครเป็นคนอ้อนใครครับว่าอุ้ยทำนะอย่างเงี้ย
อะไรก็แล้วแต่ ไอ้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 อย่างอันนี้อันนี้อย่างอันนี้ผมเป็นคนชวนทำแล้วกันเอออันนี้ผมเป็นคนชวน
อ่าแสดงว่าเราเป็นคนอ้อน
ก็ก็แล้วแต่อันแล้วแต่แล้วแต่
เออ
แล้วแต่โอกาส
แล้วครอบครัวแบบเราวิวไหมครับเพราะเห็นว่ามีการไปทานข้าวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อ๋อก็
คู่
บิวบิวบิวยังไงนะครับ
แต่แล้วก็เห็นพี่พี่บอกว่าคนรอบข้างก็มีมีวิวให้ทำมาเล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ยแบบทำหวาน
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่พวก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  TikTok ก็ก็จะเป็นแบบ คือถ้าถ้าฝั่งพ่อแม่อะไรเขาคงไม่คงไม่บิวหรอกครับส่วนแต่ส่วนใหญ่พ่อแม่ก็จะชวนไปกินข้าวครับผม
ๆแล้วเป็นยังไงบ้างครับไปกินข้าวครั้งนั้น
ข้าง
เขาชมว่าไงบ้าง
ข้างในนะข้างในนะครับ
ที่ไปมีไปกินข้าวกับครอบครัวพี่สาว
ไปกินหลายรอบ
อ๋ออ๋อไปไปกินหลายรอบ <laughs> ก็ก็ก็ดีครับผมคือทุกครั้งก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการอัปเดตว่าช่วงนี้ทำอะไรยังไงแล้วต่อไปจะทำอะไรกันยังไงบ้างก็เหมือนพูดคุยปกติครับ
แต่เจอพี่มิวดูท่าทางจะเด็กลงเนาะ
หรอ
เขาเด็กอยู่แล้ว
ใช่
เออว่าเขาเก็บ
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
เด็กลงไปนิดนึง
<laughs>
อันนี้ชม
เราเชื่อไหมเราเชื่อประโยคนี้ไหมเราเชื่อประโยคนี้
เออ
ไม่เราเชื่อคำว่าคนมีความรักไหม
ไหม มา
เชื่อเชื่อมันก็คงให้กระปรี้กระเปร่าขึ้นแหละ
อ่าแสดงว่าเรามีความรัก
เอา
อ่ะมีอยู่แล้ว
อ่าถามก่อนงานเดือนหน้าคืองานอะไรที่ออกคู่กัน
ยังยังเดี๋ยวคิดว่าคงต้องให้ทาง ทางทางแบรนด์เป็นคนประกาศดีกว่าครับผม
แต่ได้เห็นเดือนหน้าแน่นอนก่อนไปต่าง
ไม่เห็นเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้ามีคงคง
ประเทศ
นอกจากจะ
คงไปต่างประเทศก่อนแล้วก็
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
กลับมาอะไรครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
แล้วนอกจาก
งาน <laughs> งานอะไรวะเนี่ย
นอกจากงานนอกจากงานคู่แล้วมันมีจองคิวไปจนถึงปีนงปีหน้ามีไหมครับคุณ
จองคิวกันทำอะไรดีครับ
งานออกงานไงคุณ
ก็ไม่รู้
อ๋อ
ถึงทำมาไง
เออ
ออกงานออกงานก็มีมีมีงานติดต่อมาเรื่อยๆครับผมแต่ก็
อืม
ดูเรื่องเวลาอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอช่วงหลังสงกรานต์ไปก็จะกลับมาถ่ายทำเยอะเหมือนกันครับ
อ๋อ
เพราะว่าก็มีมีรับงานแสดงเพิ่ม
อืม
ก็คิดว่าต้องกลับมาถ่ายเยอะ
ทั้งคู่หรือว่าของมิว
เป็นของผมจะเป็นของผมก่อน ทางเขาก็จะเน้นทำธุรกิจที่บ้านไปก่อนครับผมคิดว่ายังไม่กลับ
อืม
ไม่
มาถ่ายเร็วๆนี้
ก็คืองานในบันเทิงเขายังไม่ทำแต่ว่าเป็นในธุรกิจ
ใช่ใช่ก็คงแบบทำพวกแบบอีเวนต์ประปรายไปก่อนครับผมที่แบบใช้วันสองวัน
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่มิ วอ้าวคืนกุ้งไป
คอนเทนต์